สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ ผมเนี่ย จะมาอธิบายเรื่องการวัดอุณหภูมิ โดยอธิบาย หลักทำงานของ thermocouple นะครับ กับตาราง เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ นะครับสำหรับการวัดอุณหภูมิด้วย thermocouple ก็จากรูปนะครับ thermocouple เนี่ย ก็จะวัดโดยการ เราเอาไปจี้จุดตัวที่เราต้องการจะวัดนะครับ โดยไปเทียบกับ อุณหภูมิหนึ่งเนี่ย <coughs> โดยเราจะไปเทียบกับอุณหภูมิหนึ่งเนี่ย โดยอุณหภูมินั้นเนี่ยสมมุติว่าเป็น อุณหภูมิน้ำแข็ง ซึ่ง เราประมาณให้ประมาณ0 องศา โดย การวัด ไอ้ตัวเนี้ยที่เราจะไปวัดไปจิ้มสมมติเราจะไปจิ้มเหล็ก ร้อนค่าหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอุณหภูมิค่าหนึ่ง ซึ่งที่เรา ตัวมิเตอร์เนี่ยจะเอาไปเทียบกับ อุณหภูมิน้ำแข็งนะครับ ก็คือ เหมือนกับว่า อุณหภูมิ ที่เราไปขึ้น ไปโชว์ที่เราวัดได้มานะครับ มันก็จะ เอาค่าที่เรา จุดที่เราวัดได้จริงๆเนี่ย ลบด้วยอุณหภูมิน้ำแข็ง ก็จะได้ค่าออกมานะครับ ส่วนวิธีใช้กราฟนะครับ จากตัวอย่างของอาจารย์กิตพงศ์นะครับ ก็อาจารย์ได้บอกว่าจากการวัด thermocouple Type J เนี่ย ที่อุณหภูมิอ้างอิง 30 องศาเซลเซียส อ่านค่าได้ 8.32 ไมโครโวลต์ อุณหภูมิที่วัดได้คือเท่าไหร่เนี่ย ก็จากตัวอย่างนะครับ วิธีทำก็คือขั้นแรกเนี่ยเราเอา อุณหภูมิ 30 องศาไปเปิดค่า เทอร์โมคัปเปอร์เนี่ยที่เป็นโวลต์เนี่ย แบบ Type J เนี่ยก่อนก็คือ 30 แล้วก็เปิดที่ช่องศูนย์นะครับ ก็จะได้ค่ามาเท่ากับ 1.537 ไปบวกกับ อุณหภูมิอ้างอิงที่โจทย์บอกว่าเราอ่านได้ 8.132 ไมโครโวลต์นะครับ บวกกัน ก็คือเราก็จะได้อุณหภูมิจุดที่เราวัดจริงๆนะเท่ากับ 9.669 ไมโครโวลต์ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเปิดอุณหภูมิ thermocouple Type J เนี่ย เราก็จะได้อุณหภูมิ จริงๆที่เราวัดได้ก็คือ 180 องศาครับ ก็เนี่ยก็เป็นตัวอย่างครับผม ก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเรานะครับ โอเค ก็เราก็มาต่อด้วยการวัดอุณหภูมิแบบไพโรมิเตอร์นะครับ ก็ ไพโรมิเตอร์เนี่ยจะทำงานโดยการอาศัยการเปลี่ยนแปลงสมบัติเชิงแสงและการแผ่รังสีของวัตถุ โดยวัตถุจะเริ่มแผ่รังสีความร้อนที่อุณหภูมิมากกว่า0องศาสมบูรณ์ โดย กลไกการแผ่รังสีความร้อนเกิดจากการสั่นและการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน ซึ่งประกอบไปด้วย สสารวัตถุที่มีอุณหภูมิสูง อิเล็กตรอนจะสั่นหรือเคลื่อนที่ มากส่งผลให้พลังงานภายในวัตถุมีค่าสูง ในกรณีที่เครื่องมือวัดชนิดหนึ่ง มีย่านวัตถุที่กว้างมาก ขออภัยครับ ในกรณีในทางทฤษฎีเนี่ยเครื่องมือวัดชนิดนี้เนี่ย มีย่านการวัดที่กว้างมาก สามารถใช้ วัดอุณหภูมิที่ต่ำมากๆได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ในทางปฏิบัติความสามารถในการวัดอุณหภูมิขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีและการสร้างเครื่องมือวัดเป็นสำคัญนะครับผม